การออกเดินทางไปในเส้นทางที่ยากลำบากสู่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดตาก ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนที่มาเรียนที่นี่ มาจากครอบครัวพี่น้องชาวชาติพันธุ์ ซึ่งการอ่านออกเขียนได้ในภาษาไทย มีความสำคัญและจำเป็นต่อชีวิตของพวกเขา
ที่เห็นมาตั้งแต่ครูทำกิจกรรมอ่านออกเขียนได้เนี่ย แล้วก็มีลายเซ็นผู้ปกครองเนี่ยทำให้เด็กๆสนใจเยอะขึ้น แล้วก็อ่านหนังสือออกได้เยอะขึ้น ไม่เหมือนที่ผ่านมาอย่างรุ่นแม่เนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เขียนไม่ได้อ่านไม่ออกเท่าไหร่หรอก
รุ่นแม่นี่ เช่นเข้าอุ้มผางนี้เนาะเข้าเซเว่นก็อ่านเองได้อย่างเงี้ยคุยกับเขาถามอะไรก็ตอบได้อย่างเงี้ยรู้สึกดีใจค่ะ จะได้ไปไหนมาไหนก็จะได้ทานเขาบ้าง จะได้ไม่ต้อง <laughs> ดูถูกว่ากะเหรี่ยงเราพูดไม่ชัดเราไม่รู้เรื่องอย่างนี้ค่ะ
โครงการพัฒนาครูและโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนปี 2564 ในพื้นที่จังหวัดตาก มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่การตามหาความต้องการจำเป็นของโรงเรียน
ในช่วงที่หาความต้องการจำเป็นของโรงเรียนเราเลยนัดประชุมออนไลน์ มี 1 ก็คือโค้ช2ก็คือคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ ทางโรงเรียนตชด.ซึ่งมีผู้ปกครอง มีครูใหญ่ครูนะครับ แล้วก็มีนักเรียนมานั่งด้วย เพื่อที่จะไปคุยกันว่า อยากจะเห็นโรงเรียนหรืออยากเห็นเด็กๆเนี่ยเติบโตและพัฒนาด้านไหนที่เราเห็นว่ามันเป็นจุดที่อยากจะพัฒนาที่เร็วที่สุด สิ่งที่มันพบก็คือ มันมาที่ทางเดียวกัน ก็คือเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
โรงเรียนเราเนี่ยอยู่ติดตะเข็บชายแดนครับ โดยหลักๆเนี่ย นักเรียนเรานะครับ ส่วนมากเลยจะใช้ภาษาถิ่นก็คือภาษากะเหรี่ยงหรือภาษาปบากยอนั่นเองครับ เราก็เลยมีความตั้งใจที่ว่าอยากจะพัฒนานักเรียนในด้านการใช้ภาษาไทยก่อนครับ เพื่อที่จะได้ไปต่อยอดในวิชาอื่นๆ
ภาษาถิ่นเนี่ยเป็นภาษาที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ เวลาเด็กๆอ่านเนี่ยอ่านได้ แต่เวลาเขียนคือพูดออกมาแล้วมันไม่มีตัวสะกด เวลาเขียนก็จะไม่มีตัวสะกดตามมา แล้วก็จะเพิ่มในตัวนี้ค่ะทำให้เป็นรูปแบบประโยคที่มันสมบูรณ์ขึ้น ให้เด็กนักเรียนอ่านออกเขียนได้เขียนที่ถูกต้องเนี่ยค่ะ
เมื่อเป้าหมายคือการอ่านออกเขียนได้ อาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ก็เดินหน้าการออกแบบนวัตกรรมภายใต้4แนวคิด
ทักษะการเรียนรู้น่ะโอเคสมรรถนะนี้ไม่ว่าจะเป็นการพูดการยกตัวอย่างการใช้สื่อนะครับครูต้องออกแบบแผนได้ครับออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้นะ แผนในแผนมีอะไรบ้างมีเนื้อหามีกิจกรรม แล้วก็มีวัดผลประเมินผลในกรอบโมเดลที่เราเอามาเลือกไว้ว่าสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่21เนี่ยมีอะไรบ้างการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของทางภาษาไทยหลักๆเลยนะครับฉะนั้นเอา3ตัวนี้มารวมกันนะครับ แล้วก็มีกระบวนการที่เป็นโมเดลไปด้วยกันก็คือ PLC
ซึ่งการออกแบบนวัตกรรมแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนด้วยกัน
แต่ส่วนของนวัตกรรมเองเนี่ย เรากลับมาปุ๊บประชุมทีม แล้วก็แบ่งทีมย่อย มาช่วยออกแบบ พอทำเสร็จผู้ทรงคุณวุฒิ ทั้ง5ท่านบอกว่าโอเคส่งคืนกลับไปโรงเรียนก่อนอีกโรงเรียนดูหน่อยพอโรงเรียนว่าโอเคก็นัดวันที่จะกลับไปทำกิจกรรมกับโรงเรียนแล้วก็กับนักเรียนครับอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นตัวนวัตกรรมก็คือขั้นตอนการทำกระบวนการ PLC เริ่มจากตั้งแต่เราหานีดร่วมกันนี่แหละตัวนวัตกรรมของเราก็คือจะเป็นชุดฝึกภาษาไทย ชุดฝึกการอ่านออกเขียนได้อันนั้นคือตัวนวัตกรรมหลักของเรา แล้วก็อีกตัวหนึ่งนวัตกรรมที่เราใช้ก็คือ ชุดกิจกรรมประเมิน คุณลักษณะ นะครับ ด้านตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงชุดนะ ซึ่งเราเอาไปใช้กับนักเรียน
อบรมการทำสื่อค่ะ สื่อจาก บัตรภาพแล้วก็มีตัวจิ๊กซอว์ที่เป็นตัวอักษร พยัญชนะกับสระค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้ต่อเป็นคำศัพท์ค่ะ
อร่อย อร่อยนะคะ
ก็สอนง่ายขึ้นนะคะ พอเราเห็นสื่ออ๋อสื่อตัวนี้เราต้องใช้กับเด็กแบบนี้นะ เราต้องมีแบบลูกเล่นอย่างนี้นะ เด็กถึงจะชอบอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามาบอกแนวทางให้เราว่าเออเราต้องสอนแบบนี้นะ เด็กถึงจะสนุก เราต้องใช้วิธีแบบนี้นะ เด็กถึงจะเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
ในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เราได้เห็นนวัตกรรมต่างๆ จากโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ
ในหมู่บ้านนะคะ จุดเด่นก็คือจะมีหมากค่ะ ทางโรงเรียนก็เลยจะนำสิ่งพวกนี้ค่ะมาทำเป็นบัตรคำค่ะ อย่างหมากใบพลูแบบนี้ค่ะ
มีการพัฒนาต่อยอดให้กับนักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนกับครูได้ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันก็คือมาทำสื่อด้วยกันมาตราตัวสะกดนะคะ แล้วก็จะทำสื่อที่มีสีสัน แล้วก็มีน่ารักน่ารักน่าสนใจให้กับนักเรียน นักเรียนจะเป็นคนช่วยครูทำแล้วก็นักเรียน จะสนใจสื่อการเรียนต่างๆที่ครูเอามาให้เนี่ยค่ะ แล้วก็นักเรียนสนใจแล้วก็ตื่นเต้นกับสื่อการเรียนการสอน
Learning in the Garden นะครับคือจุดเด่นของโรงเรียนก็คือนักเรียนทำ เกษตรนะครับ ทีนี้เราก็นำ สิ่งที่นักเรียนทำนะครับนำเข้ามาสู่บทเรียนนะครับ ซึ่งเข้ามาสู่กิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆนะครับ
Learning in the Garden นะคะ ก็คือเราจะใช้แผนบูรณาการนะคะ โดยสอนนักเรียนบูรณาการในเรื่องภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ
การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในการบูรณาการนะครับ ซึ่งแหล่งการเรียนรู้เราก็ใช้ของโรงเรียนนะครับ ซึ่งเราใช้ในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ในการบูรณาการการเรียนการสอน
ก็เข้ามานิเทศในห้องพบว่าได้ใช้สื่อ และมีการพัฒนาด้วยตนเอง
ใน 5 วันที่มีกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ย ขอให้เด็กได้รับโอกาสทางการเรียนรู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เมื่อเขาได้รับโอกาสทางการศึกษาจากเราแล้ว เขาน่าที่จะเดินต่อไปได้ ตามศักยภาพที่เขามีอยู่
คือ ได้เล่นเกมค่ะ และได้ร้องเพลงด้วยค่ะ เพลงอักษรนามค่ะ เราได้รู้จักสลับ แล้วก็ คำนามมากขึ้นค่ะ
การอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเขาให้ดีขึ้น